สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล เฮ้ยวันนี้เราอยู่ที่สวนสนุกนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆของเรานี่เลย เจ้าไดโนเสาร์ และสัตว์น่ารักของเรา ออกมาเล่นที่สวนสนุก โอ้โหสุดตรงนี้มีไดโนเสาร์ด้วยนะฮะ ว้าวไดโนเสาร์คล้ายๆกันเลย เฮ้ยนี่ก็ไดโนเสาร์แต่เป็นไดโนเสาร์ เหมือน มังโอ้โหเหมือน เหมือนหุ่นยนต์เลยนะครับไดโนเสาร์ตัวนี้โอ้โหมันเดินตามกันไปแล้วนี่ไปหาเพื่อนเขาแล้ว เออเจ้าช้าง elephant เจ้าช้างสีเขียว ว้าว เฮ้ยนี่เจ้า T-Rex ไดโนเสาร์ T-Rex ว้าวเหมือนกันเลยทุกคนดูนี่สิ โอ้โหเขาเหมือนกันมากเลยโอ้โหตีลังกาไปแล้วนะครับ ว้าวไดโนเสาร์กินพืช คอยาว นี่ลักษณะ อ๋อมีสไลเดอร์ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่านะฮะ โอ้เจ้า horse เจ้าม้า horse โว้โอ้ยล้มไปแล้วนะฮะ เฮ้ยเจ้าลิง ชิมแปนซีสีส้ม เฮ้ยมันล้มหมดเลยทุกคนลุกขึ้นมาแล้วเรามาออกมาเดินเล่นกัน ว้าว ผู้นี้ อ๋อเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มีปีกจะบินแล้ว ว้าโอ้มันเหมือนกันอีกแล้ว เฮ้ โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย